แรดขนยาวดึกดำบรรพ์อาจสูญพันธุ์เพราะโลกร้อน สภาวะโลกร้อน โลกรวน หรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกในปัจจุบัน นับวันยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นจากฝีมือมนุษย์อย่างเราๆ ซึ่งส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของทั้งคนและสัตว์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในอดีตมีสัตว์ดึกดำบรรพ์หลายชนิดที่ต้องสูญพันธุ์ไปเนื่องด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลก หนึ่งในนั้นก็คือแรดขนยาวนั่นเองครับ วันนี้เรามีบทความจาก BBC เรื่อง DNA ชี้แรดขนยาวอาจสูญพันธุ์เพราะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศไม่ใช่ถูกมนุษย์ล่า มาฝากกันครับ ผลการศึกษา DNA ของแรดขนยาว หรือ Woolly Rhino สัตว์ดึกดำบรรพ์ที่สูญพันธุ์ไปจากแถบไซบีเรีย ในยุคน้ำแข็งเมื่อราว 14,000 ปีที่แล้ว แท้จริงอาจเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ไม่ใช่เพราะถูกมนุษย์ล่า แรดขนยาวเคยมีชีวิตอยู่บริเวณตอนเหนือของทวีปเอเชียและยุโรป โดยฟอสซิลเก่าแก่ที่สุดที่นักวิทยาศาสตร์ขุดค้นพบในทิเบต เป็นของแรดขนยาวที่เคยมีชีวิตอยู่เมื่อราว 3.6 ล้านปีก่อน ก่อนหน้านี้เชื่อกันว่าแรดขนยาวสูญพันธุ์จากน้ำมือมนุษย์ แต่ผลการศึกษาชิ้นล่าสุดของทีมนักวิจัยจากศูนย์พันธุศาสตร์บรรพชีวินในสวีเดน ที่ตีพิมพ์ในวารสาร Current Biology พบหลักฐานที่หักล้างความเชื่อดังกล่าว ทีมนักวิจัยได้วิเคราะห์ DNA จากฟอสซิลกระดูก เนื้อเยื่อที่แห้งเป็นมัมมี่ และเส้นขนของแรดขนยาวจากไซบีเรียจำนวน 14 ตัวที่มีอายุตั้งแต่ 14,100 ถึง 50,000 ปี ผลการศึกษาพบว่าประชากรแรดขนยาวอยู่ในระดับคงที่อยู่นานหลายพันปี หลังจากมนุษย์ได้เข้าไปตั้งถิ่นฐานในถิ่นที่อยู่อาศัยของพวกมันทางตะวันออกเฉียงเหนือของไซบีเรียเมื่อราว 30,000 ปีก่อน ซึ่งนี่บ่งชี้ว่าการล่าของมนุษย์ไม่ใช่สาเหตุหลักที่ทำให้สัตว์โบราณชนิดนี้ต้องสูญพันธุ์ลง ศาสตราจารย์ลูเว ดอเลียน หนึ่งในทีมวิจัยบอกว่า ช่วงเวลาที่แรดขนยาวมีจำนวนลดลงไปสู่การสูญพันธุ์นั้น ไม่สอดคล้องกับการเข้าไปอยู่อาศัยของมนุษย์กลุ่มแรกๆในภูมิภาคนั้น อันที่จริงเราพบว่าพวกมันมีประชากรเพิ่มขึ้นในช่วงนั้นด้วยซ้ำ ขณะที่เอโดนา ลอร์ด นักศึกษาปริญญาเอกที่ร่วมงานวิจัยชิ้นนี้ระบุว่าช่วงที่แรดขนยาวสูญพันธุ์ตรงกับช่วงที่โลกมีอากาศอุ่นขึ้นผิดปกติ นี่จึงบ่งชี้ว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอาจเป็นตัวการหลักที่ทำให้แรดขนยาวสูญพันธุ์ เนื่องจากอากาศที่อบอุ่นและชื้นแฉะขึ้น อาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในพืชผักที่เป็นอาหารของสัตว์โบราณชนิดนี้ และอาจส่งผลอย่างรุนแรงต่อการดำรงชีวิตของพวกมัน นอกจากนี้ทีมวิจัยยังพบว่าแรดขนยาวมีความหลากหลายทางพันธุกรรมสูง แม้แต่ในช่วงที่ใกล้สูญพันธุ์ก็ตาม และยังพบว่าแรดขนยาวสามารถปรับตัวเข้ากับการดำรงชีวิตในสภาพอากาศหนาวเย็นได้ดี เพราะมีการกลายพันธุ์ในระดับยีนที่ทำให้ตัวรับความรู้สึกหนาวเย็นที่ผิวหนังมีความไวน้อยลง ช่วยให้พวกมันทนทานต่อสภาพอากาศหนาวเย็นได้ดีขึ้น นี่บ่งชี้ว่าการสูญพันธุ์เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมาก บางทีอาจภายในระยะเวลาไม่กี่ร้อยปี ศาสตราจารย์ดอเลียนกล่าว หลังจากนี้ทีมวิจัยหวังว่าจะทำการศึกษาว่าสภาพภูมิอากาศที่อุ่นขึ้นในยุคนั้น ได้ส่งผลกระทบอื่นๆ ต่อเหล่าสรรพสัตว์อย่างไรบ้าง ติดตามข่าวสารและสาระความรู้ดีๆ ได้ที่ TechLife Thailand ทุกวันเลยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดเปิดแจ้งเตือน Channel ของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ